สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า ตอนนี้นวลหล้าจะ มาตักทรายนะคะ ตักทราย น้ำลำธารข้างบ้านเนี่ยแหละ พอดีจะมีการทำบุญถวายเจดีย์ทรายที่บนพระธาตุนะคะ ก็เลย มาช่วยกันตักนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เดินจากบ้านมา ก็มาช่วยกันตักนะคะ จะถวายเจดีย์ทราย เนี่ยค่ะ ถวายเจดีย์ทรายหนึ่งพันกองนะคะ ที่บนพระธาตุ ชาวบ้านก็มาช่วยกันตักทรายนะคะ ตักใส่สามล้อลากไปนะคะ ลากขึ้นไปบนพระธาตุ ตอนนี้ฝนก็ ตกนะคะ อืม โอ้นั่นขึ้นไปหันตัวกันนะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้ กลับบ้านกันก่อน ทรายก็ตักแล้ว ช่วยกันตักแล้ว ตอนนี้นวลหล้า ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ เพื่อที่จะไป เอ่อเอาของเอาเสื้ออะไรเนี่ยแหละที่เราเตรียมจะไปทำบุญถวายเจดีย์ทรายพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เขาจะมีสวดทั้งคืน ฝนตกนะคะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะตกหนักไหมเดี๋ยวถนนจะลื่นอีกนะคะ ลำบากเลยขับมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้นวลหล้ามาถึงบนพระธาตุแล้วนะคะ ถนนลื่นมากเลย มอไซค์ เอ่อล้ม บางคันก็ล้มนะคะ มีเด็กด้วย สงสารเขามาก ตอนนี้มาถึงบนพระธาตุแล้วเดี๋ยว เอ่อเขาตอนนี้เขากำลังเตรียม ปักกองทรายกันอยู่ นี่นะคะ เขากำลังช่วยกัน ก่อเจดีย์ทรายนะคะ หนึ่งพันกองนะคะ นี่ก็เป็น ร่มเงินร่มทองนะคะ ตุงเงินตุงทอง จ่องเงินจ่องคำ อ่า ตุงเงินตุงคำนะคะ ทางนี้เขาเรียก ถวายเจดีย์ทรายหนึ่งพันกองนะคะ ทั้งหมู่บ้านนะจะมาถวายที่ทำบุญที่บนพระธาตุ คืนนี้สวดทั้งคืนนะคะ ถวายเจดีย์ทรายก็เพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ พ้นโรคภัยไข้เจ็บ วันก่อนที่น้องบัวหอมน้องอ้อถามว่า เขาจะทำอะไรเนี่ยแหละคะ เขาจะมา ปักนะคะเจดีย์ทรายที่บนพระธาตุนี่เองนะคะ <laughs> ร่มเงินร่มทองตุงเงินตุงทองนะคะ ทุกคนก็ช่วยกัน ปักนะคะ ช่วยกัน ทำเป็นกองเป็นกองแบบนี้นะคะ ให้มันครบหนึ่งพันกองนะคะ คืนนี้ก็จะมีการสวดทั้งคืนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ถึงจะเสร็จพิธีหยาดน้ำ พรุ่งนี้ตื่นเช้าเขาจะช่วยกันนึ่งข้าวแล้วก็ห่อข้าวหนึ่งพันห่อนะคะ แล้วก็ เอ่อ ห่อเนื้อห่อปลาก็ได้นะคะ หนึ่งพันห่อนะคะ ห่อข้าวห่อปลา ห่อเนื้อ นี่นะคะมุมนี้เขาก็ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะทำอะไรนะคะ อันฉีกตองไว้ห่อเขาปุกน่ะ ใช่ค่ะ
เอาหอเนอะ
อ๋อห่อเนื้อ
เมื่อนี่หอเนื้อเมื่อพวกเจ้าอันนั้นหอเขาในเมื่อพวกเขาถึงที่ต้าน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เมื่อนี่ที่สุดไก
อ๋อว่าฉีกไว้
ใจ
อันนี้ฉีกตองไว้ห่อเนื้อไว้วันนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราต้องนึ่งข้าวแล้วก็ ห่อข้าวพรุ่งนี้นะคะ เอ่อ ค่ำนี้ห่อเนื้อไว้ก่อนนะคะ ช่วยกันฉีกตอง
หนึ่งเฮงหนึ่งเฮง
หนึ่งเหงห่อ
เฮงหอเฮงหอเข้าเฮงหอใส่เฮงหอใส่เฮงกวาง
หรือว่าหนึ่งพันห่อนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนก็ทำ ข้าวพื้นถั่วข้าวพื้นถั่วดิน นี่นะคะ
ปะคันเดือดร้อนตาซบเนาะเอียก
<laughs> นี่ดอกไม้ เฉาหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือไม้อ้อนะคะ อาจำ เอ่อ เอาทางนี้อันนี้เขาเรียกเอ่อกะลาดสานะคะ เอามามัดหัว มัด หางเขาเขาเรียก เขามัดทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็มีใส่ บอกทรายบอกน้ำนะคะ ไม่เอาเอาสุ่มสืบชะตานั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเจดีย์ขวดน้ำนะคะ เน้นเน้นน้อยกับ พระท่านเขาช่วยกัน ก่อขึ้นนะคะ เจดีย์ขวดน้ำ
ไอ้ใต้เอาที่เสียงเป็นเอามาเสียง
เออโนล่ามาช่วยเขาฉีกตองก่อน ตอนนี้คือมืดแล้วนะคะ เราจะช่วยกันจุด ของมันซิมี่นะคะ รอบๆต้นไม้บุญนาคเนี่ยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ ตกปล่อยๆนะคะ ช่วยกันจุด ผางไฟ ของมันซิมี่นะคะ ทางนี้เรียก เณรน้อยก็ช่วยกันจุด เนี่ยนะคะ คนเฒ่าเขาก็ช่วยกันจุด รอบๆต้นบุญนาคนี้นะคะ ตอนนี้นวลหล้าจะมาจุดที่ตรง เจดีย์ทรายนี่นะคะ
นะ เดี๋ยวเพื่อจะลิ้นก่อนทำให้คนไป ให้คนไปทำมือทำมา หาไว้แบบนี้
เนี่ยนะคะ จุด ของมันซิมี่นะคะ จุดรอบๆทุกทุกมุมเลยนะคะ ตรงนั้นก็จุด มีแสงสว่างไสว หมดเลย ตรงนี้ก็ช่วยกันจุดนะคะ กรวดน้ำเจดีย์
เนื้อหันนะ
จุดเทียนรอบๆเจดีย์ทรายนะคะ โอ้ไฟมาละ ไฟปั่นเครื่องเอานะคะ อืม เจดีย์ขวดน้ำ เจดีย์น้ำ นี่นะคะ ตรงใน พระธาตุเจดีย์ ก็จุด เอ่อของมันซิมีหมดนะคะ ต้องเอาเสื้อหมวกคลุมนะคะ เพราะว่าฝน ฝนตก ปรอยๆ กลัวเป็นหวัดนะคะ เนี่ยค่ะ เอาข้าวตอกดอกไม้โปรยนะคะ เจดีย์ทราย ของใครของมันนะคะข้าวตอกดอกไม้นวลล่าก็จะเอาของ ที่บ้านนวลล่า โปรยนะคะ กำลังกินข้าวแรงฟืนกันอยู่นะคะ ส่วนนี้เป็น <laughs> เนื้อไก่นะคะ กำลังทอด จะเพื่อที่จะเอา ห่อนะคะ ใส่กองทรายพรุ่งนี้ หนึ่งพันห่อนะคะ เนื้อ แล้วก็ข้าวหนึ่งพันห่อ ตอนนี้ก็ยังทอดอยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยต้องอ่านึ่งข้าวห่อข้าวอีกนะ กลัวจะไม่ทันนะ ต้องทอดไว้วันนี้ห่อไว้คืนนี้เลย ตอนนี้นวลล่าจะ ใส่ขันศีลนะคะ ขันศีลขันธรรมพระเจ้า แล้วก็เอาเสื้อ ไปใส่ที่ที่เขาทำสุ่มไว้นะคะ ที่จะถวายเจดีย์ทรายพรุ่งนี้นะคะ ใส่ขันศีลก่อนค่ะ
ยัง
นี่เสื้อครอบครัวของนวลล่านะคะ
หากเป็นทางว่าธรณ
คนละ คนละผืน
ี ส่วนว่าข้าน้อยมากข้าหากได้สร้างอยากข้าตั้มมายังจังได้เป็นสาวกะแห่งพระพุทธเจ้าตนหนึ่งไปหน้าเต
เอามาวางในสุ่มนี่นะคะ
ดังนั้น
เสื้อ ของครอบครัว
จึง
ของใครของมัน
ยื้อหรือความจากำพาปันเรื่องกาความภายสิวไหลอันควันตอกก็หลุดพ้นออกนาดินมา
เนี่ยนะคะ เราสายสิญจน์
ตั้นกองตาแห่งพระยาโวโตพระเสดถึงปินเกิดยามเดียวหันเล
ไปมัด ข้างบนนะคะ สายสิญจน์ มัดลงไปถึง
สากาสา ภาวะนังอันว่าหินปันตุกัมปาลาศิลาบาทอันเป็นที่ปา
ใน พระธาตุโน่นแล้วก็ มัดถึงเจดีย์ทรายโน่นเลยนะคะสายสายไม้สวดมนต์นะ
สนา แห่งอินตาเจ้าพายน พาอยู่ปันดังจังเกิดเป็นไพ พายาอินก็ข้ามีใจเจียงจอดตาที่จอด
นี่ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนี้นะคะ
ยังคุณผู้ตาเจ้าทัดพา
เอาเสื้อไปใส่ในสุ่ม ไม้อ้อนะคะที่ มัดไว้เมื่อกี้แล้ว แล้วเดี๋ยวก็ พระท่านเขาก็จะสวดนะคะ พระท่านสวดสี่รูป สวดเสร็จก็ จะ พักผ่อนกันก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าถึงจะ มาทำพิธีนะคะ ถวายเจดีย์ทรายอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ มาเตรียมนะคะก็สวด สวดก่อน พรุ่งนี้ถึงจะหยาดน้ำนะคะกองทราย นี่นะคะ ไม้สวดมนต์จะมา เกี่ยวรอบๆเจดีย์ทรายแบบนี้ นี่ค่ะตอนนี้ กำลังขอศีลนะคะ ก่อนที่จะ
ภะคะวะ
มีการสวด
สาวกสัง
เจดีย์ทราย
สังฆังนามา อะไรช่วยโปรดอันเดือเขาเทียนโปรดสักบ้านกับตั้งสอนใจหานสิ่งเจ้าอันอยู่ในด่านดาวก็สูงคุมพันธากันภาพานากา สากุลุทาอาสุราจุลิงตังไตกับตั้งนางนาไทยลูคาลึงนาหลอดปะปะตาสอดเพียงซ้ำตังมน ผู้ข้าขอราธนาที่วลาเจ้าตังลายมุนสู้ตนจวงโคสุจนกันนี้สิทธิขาตาอนุโมทนาการผ่านพร้อมน้อมนิ้วยืนสาธุการ
คืนนี้ ผู้สูงวัยเขาจะนอนที่บนพระธาตุนี้นะคะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ
มาฟังยังสะปังสิ่งสารที่ดาดอันผู้ข้าจังในโอกาสโขสิน
เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเขาต้องตื่น
เลขาวัน
นึ่งข้าวแต่เช้าแล้วก็ห่อไว้หนึ่งพันห่อนะคะ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คืนนี้ก็ช่วยกันห่อเนื้อก่อน
สัพเพโลกาอุปสมาตุเต เอวเม สุตังเอกังสัมมยัง
ตอนนี้นวลล่าลงจากพระธาตุมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้ว เดี๋ยวกลับมาพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นไปอีกค่ะ ก็คืนนี้ พระเขาก็กำลังสวดอยู่นะคะ ที่บนพระธาตุ ก็อย่าลืมฝาก ติดตามช่อง Noonlar Kengtung นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ